เป็นโรคไตเนี่ย กินไข่ขาวได้ไหม แล้วที่เขาบอกว่าให้กินไข่วันละ6ฟองวันละ8ฟองวันละ10ฟองเนี่ยมันดีต่อไตหรือมันดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่า เราจะเจาะเรื่องของไตเป็นหลักก่อนเลยนะครับ เพราะอะไรบ้างไข่ขาวไข่แดงไข่เป็นลูกๆที่เรากินกันเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือบางคนน่ะไปกินไข่ขาววันละ6ลูกวันละ8ลูกเหมือนแม่ผมเองเนี่ย แม่ผมเองเนี่ยแหละฮะตอนที่ไปตรวจเลือดเนี่ยนะครับ หมอบอกว่าไตมันเสื่อมแล้วเสื่อมเลยมันฟื้นไม่ได้หรอก คือพูดตรงๆนะ คือตอนนั้นมันหมดหวังมากๆเลยนะฮะเพราะไม่รู้ต้องทำยังไงงั้นเราก็ไปหาข้อมูลเราก็ไปพบว่ากินไข่ขาวดูแลไตวันละ6ฟองน้ำข้าวด้วยยิ่งดีน้ำข้าวไข่ขาวอย่างเงี้ยท็อปเนี่ยให้แม่กินงดเค็มกินจืดงดผักมีสี กินผักไม่มีสีสักอย่างนั่งเฝ้าแกกินข้าวต้มกับผักลวก ไม่ใส่ซอสอะไรสักอย่างแล้วก็เอาไข่แกะให้แกกินเนี่ยนะครับวันละ6ฟอง กลายเป็นว่าไม่นานครับ2อาทิตย์เท่านั้น เริ่มมีอาการหายใจเป็นกลิ่นฉี่ปัสสาวะไม่ค่อยออกนะครับแกเนี่ยคันแบบนอนไม่หลับอ่ะนะคันนอนไม่หลับนะครับแล้วเริ่มมีอาการจุกคอฉะนั้นใครเป็นแบบนี้นะครับ ของเสียเริ่มเยอะคือคนที่มีปัญหาเรื่องโรคไตมาก่อนแล้วอยู่ๆหายจะเป็นกลิ่นฉี่มีอาการจุกคอจุกคอคือกินอาหารไม่ลงกินแล้วก็จะอ้วกออกกินแล้วก็จะอ้วกออกนะสักพักนึงเนี่ยเขาเรียกว่าจะเกิดภาวะฉี่ขึ้นสมองก็คือสารแอมโมเนียเนี่ยมันขึ้นสมองแล้วนะขึ้นสมองเขาเรียกว่าภาวะยูริเมียยูริเมียคือภาวะที่สมองเกิดการอักเสบเริ่มพูดไม่รู้เรื่องพูดวกไปวนมาเดินทรงตัวตัวเองไม่อยู่ ประจวบเหมาะกับการที่เรางดเค็มกินจืดทำให้เกลือต่ำโซเดียมต่ำจะคล้ายๆกับคนที่ไม่ค่อยมีแรงวูบง่ายด้วยคล้ายๆคนท้องเสียเพราะเกลือมันเริ่มต่ำไงพอเกลือต่ำปั๊บของเสียมันเกิดการดูดขึ้นปุ๊บ นะครับสุดท้ายหมอเจาะไหปลาร้าฟอกไตอย่างเงี้ยนะหลายๆเคสผมเจอแต่ดีที่แม่ผมรอดมานะครับจากการที่เฮ้ยเราไปหาวิธีการปรับอาหารนะครับจนผมเนี่ยมาเริ่มต้นไลฟ์สดให้ความรู้ถึงทุกวี่ทุกวันเนี้ยนะครับแล้วช่วยคนไทยผมว่าน่าจะเกินหลายพันคนแล้วนะที่เราวัดผลตรวจเลือดกันได้จริงๆเลยนะผมก็จะมีผลตรวจเลือดบางทีก็วิเคราะห์ดูผลตรวจเลือดให้ในไลฟ์สดสำหรับบางคนก็เตรียมผลตรวจเลือดไว้นะไปที่โรงพยาบาลบอกพี่พยาบาลที่น่ารักคะถ่ายเอกสารผลตรวจเลือดให้ชุดหนึ่งนะคะจะกลับไปให้ลูกให้หลานดูจากนั้นเนี่ยถ่ายรูปไหมผมช่วยดูให้ได้ เราจะกินอะไรซื้ออาหารเสริมเนี่ยอย่าไปกินมั่ว กินมั่วเสียเงินไม่ว่าเสียสุขภาพเนี่ยซวย2ชั้นเข้าใจไหมนะแต่บางทีเราซื้อกินไม่เห็นผลโอเคเสียแค่เงิน ซื้อเสร็จปุ๊บกินปุ๊บแย่กว่าเดิมอันนี้ซวยกว่าเดิม ฉะนั้นเราเลยต้องตรวจเลือดวัดผลให้ได้ว่ากินแล้วมันดีกินแล้วมันไม่ดี